nutpintochannel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองพี่น้องแล้วนะครับ ผมนัทปิ่นโตครับ
น็อตครับ
น็อตอะไร
น็อตฮีฮีครับ
พูดถึงเวลาที่มึงต้องเปลี่ยนชื่อจริงๆอะวันนี้มีเกมใหม่มาแนะนำนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Knight Squad
ครับผม
คือถ้าเห็นเราสองคนมาเล่นเกมด้วยกันเมื่อไหร่ รู้เลยว่าเกมนั้นจะต้องเป็นเกมที่พาให้ทุกคนทะเลาะกันแน่นอน
ไร้ซึ่งความสามัคคี
<laughs> เราจะไม่มาเล่นร่วมมือกันนะครับ เราจะมาเพื่อทำร้ายกัน
<laughs> ครับผม
อ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเกมนี้ให้รู้จักนะครับ ว่าเป็นเกมอะไร
อ่า
แต่ก่อนอื่นขอลดเสียงมันลงก่อน ดังไป
อ่าแย่งซีนเราสองคน
เออ มันแย่งแย่งซีนนะครับ อ่ะ เกมนี้คือเกมอะไร ขออธิบายอย่างนี้นะครับ Knight Squad คือเกมที่ เอ่อ ลักษณะเหมือน Bomberman เคยเล่น Bomberman เปล่า
บอมเบอร์แมนวางระเบิด
ใช่ ไม่รู้น้องๆเกิดทันหรือเปล่า Bomberman เนี่ยมันจะเป็นเกมที่แบบเล่นได้สี่คนแล้วก็วางระเบิด
อืม
ใช่ป่ะระเบิดบล็อกเก็บของแล้วก็ฆ่ากันดักไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ อ่า
อันนี้เหมือน Bomberman
เหมือนยังไงครับ
เหมือนตรงที่ว่ากดให้ดูเลย
อ่า
จะได้เห็นภาพ อ่ะ กด X ก่อน คือเกมนี้เล่นได้แปดคนนะครับ
อ่า
เยอะกว่า Bomberman ตรงที่เล่นได้แปดคน
อือฮึ
แล้วขอเลือกตัวเท่ๆก่อนนะฮะ ตัวเดิมดีกว่า Saber
มา พิงแพนเตอร์
อีตุ๊ดกดเดอ๋อ กูต้องกด
<laughs> หมดแล้ว
นี่ครับ เหมือน Bomberman งี้
เอ อ
ตรงที่ว่าเราเป็นมุมมองจากด้านบนลงไปนะฮะแล้วก็
อืม
มีสนามประลองสนามเดียวกันเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าเกมนี้
เป็นบล็อก เป็นบล็อกบล็อกเหมือนกันเลย
เป็นหมาเหรออ่ะป๊อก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 เกมนี้มันต่างตรงที่ว่ามันมีหลายโหมดมากๆ
ใช่
เหมาะสำหรับการเล่นแบบปาร์ตี้
อือฮึ อืม
เออ
ยังไงเล่นปาร์ตี้เอาเล่นมุกหน่อยเร็ว
ไม่เต็มใจก็ไม่ต้อง อยากเล่นเปล่าไม่อยากเล่นไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> เล่นเล่นเล่นครับเล่นเล่น
นี่ให้ดู โหมดแรกชื่อ Capture the Grail
ครับ
Capture the Grail
อืมทำไร
<laughs> คือตัวมันจะมีแสง
อ่ะ
อ่า แล้วก็ต้องเอาแสงนั้นมาอยู่กับตัวเราให้นานที่สุดโดยการฆ่าคนอื่น ของไว้อะมึงไม่แย่งของกูอะไรอย่างงี้
อ๋อคือฆ่าเขาได้แสงเข้ามาเกินไปเกินไป
<laughs> และนี่ครับ
อ่า
Capture the Flag
เอาใหม่
แบ่ง Capture the Flag แบ่งเป็นสองทีมไปขโมยธงกลับมาฐานให้ได้ชนะ
อ๋อ
Soccer
soccer เดาก่อนอะไรว่า soccer
ไอ้ควาย ฟุตบอล
<laughs> อ๋อ
Soccer ก็ soccer ไง เออนะครับ
อืม
คือเห็นไหมว่ามันมีความหลากหลายในในเกมนี้มาก
อืม
Gladiator อันนี้คือแบบ ใครเข้าไปอยู่ในสนามสีเหลืองๆได้นานที่สุดแต้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Last Man Standing คนสุดท้ายอยู่รอดชนะ
อืม
Team Deathmatch
ฆ่ากันตายไปข้างว่างั้น
Juggernaut คือคนที่เอาไปไปทุย
<laughs>
คนที่อยู่ตรงกลางได้อะมึงจะได้ minigun อันหนึ่งแล้วยิง
อ๋อโอ้ยมันมันมัน
คือจะบอกกันนะในด้วยความที่เกมเป็นอัศวินใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
ทั้งเกมมันจะมี item มากมายครับ ธนูคทา เวทมนต์
หน้าไม้
ใช่ มันจะไม่ใช่แบบ Bomberman ที่วางระเบิดอย่างเดียว
เอ อ
อันนี้มันจะแบบ
แต่ระเบิดก็มีนะ
ไล่ฟันกัน อย่างเงี้ย
<laughs> ระเบิดก็มี
กูกดผิด
เออ
เล่นเลยแล้วกัน
จังเกิลนอตโอเค
Juggernaut <laughs> ผมสีฟ้านะครับ จับตาดูสีฟ้าไว้
ม้าตัวซ้ายวิ่งออกมาไอ้เหี้ยไม่ถึง
เสียบเสียบ เสียบ ใครได้ กูได้ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเข้ามาเลยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห แล้วแม่งอย่างอย่างกาดอ่ะ
อุ๊ย
ใครก็ได้
โอ้โหคุณจอกขนาดนี้ยิงกูเถอะ
อุ้ยหลบได้ครับ หลบได้ โอ้โหเฮีย
โอ้โหจะถึงตัวไหมเนี่ยวันเนี้ย
ทักษะเดี๋ยววะน็อตขี่ม้าเข้าไป
โอ้โห
มาอีกแล้วพี่นัทพี่นัทปิ่นโต อะไรครับน้อง <laughs> มาทำอะไรนะครับเนี่ย โอ้ยโอ้โหเฮีย
ไอ้
มีทักษะโอ้ยเฮียตาย ลุมเข้าไปดิ
โอ้โห
ลุมเข้าไปก่อน
จะเอาอะไรไปลุมดูมันเดินเนี่ย
อึดหลบครับหลบครับซิกแซกเอ้ย
โอ้โห
เอ้ยมาอีกแล้วครับพี่นัทปิ่นโตครับนี่มาอีกแล้วครับเออเออไอ้เหี้ยน็อต
ขอครับขอครับน้องน็อตขอครับ
โอ้เกมได้จบแล้วเพิ่งได้ปืนน็อต
แล้วก็ไม่ให้ใครแล้วครับผม
จริงเปล่าเฮ้ย
เนี่ยเล็งตัวน้ำเงินก่อนเลยอะ
โอ้โห มึงเขียวเขียว ไอ้สัตว์ พี่ม่วงครับอย่าหันหลังครับพี่ อะไรนะน้องชมพูได้ข่าวแล้ว
บาวแดงบาวแดงบาวแดง
กูกูไม่ให้ใครได้บาวแดงหรอกกูยิงแม่งก่อนเลยกูยืนตรงบาวแดงอะ มาแล้วโอ
เอาอีกเอ้ย้เอ้ย
ย ผมแม่งแย่งกันใหญ่เลยไอ้เหี้ยนั่นก็ระเบิดไอ้โง่เฮ้ยไอ้น็อตมึง
เอ้ย
อะไรคะเอ้ยอะไรโอ้ย
ไอ้ม่วงไอ้ม่วง
มีธนูม่วงดอกครับธนูม่วง เฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อต <laughs> อ่าว่างเหรอว่างเหรอ
ปืนฟรี
โอ้โหสงสัยตานี้จะชนะเพราะว่าเราถือปืนนานมาก โอ้ย ยังไงครับตอนนี้แต้มผมนำไปที่หนึ่งนะครับห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้โห เลเซอร์การสัตว์นี่นะ เฮ้ยอะไรน้อง มากันทำไมเธอวุ่นวายนักเทียว กูไม่ให้บอทโง่ๆด้วยดิเข้าถึงตัวกูยากหน่อยนะ เฮ้ยอะไรน้อง <laughs> อะไรโอ้โหดูครับมือปืนโลกพระจันทร์โอ้โหเชี่ย ระเบิดน็อตปืนฟรี โอ้โอ้โอ้ย แดกอยู่เว้ย เย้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 มาตินไปเฮ้ยเราจะฆ่าทำไมเราต้องไม่ฆ่ามันดิเอาธนูก่อนครับอึช ยิง เฮ้ยน็อตเฮีย โอ้เย้เย้โหดโหดจังเลยอ่ะ โหดจังเลยมินเนี่ยน
เฮ้ย
มาอีกแล้วครับพี่นัทปิ่นโตครับพี่มาทำไมครับเนี่ย โอ้โห
ปืนฟรีดิครับเนี่ย
สอง หนึ่ง ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าใครคือเทพสงคราม
พอพอ
อ๋อ นั่นไม่นั่นไม่ นี่ฮะ
เฮ้ยฉิวเฉียดไปฉิวเฉียด
กูว่าไม่ฉิวกูข้ามไปเจ็ดสิบสองมึงข้ามไปสามสิบหกครึ่งครึ่งครับ
ดูสกอร์มันฉิว
นี่คือโหมด Juggernaut
อ่า
เล่นให้ดูด้วยความบังเอิญ
อ่าอันนี้คือยังไม่ได้เอาจริงไม่ได้ดูก่อนยังยัง
ยังยังยัง เราลองมาเล่นแบบนี้ดีกว่า
ยังไงครับผม
Capture the Flag
ชิงธง
ใช่ชิงธงมกจก
อ่า ธงธง เอาไงเราอ่าแดงแดง
อย่ามาอยู่ฝั่งเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าแบบไม่ได้พิสูจน์ฝีมืออะไร
อ่าได้เราเป็นปรปักษ์กันอยู่แล้ว
มีสีป่ะอยากทาหน้าสีฟ้านิดนึง
เอ้ยเอาเอาจริงไหมพูดจริงไหม
จะได้ให้รู้ว่า เป็นผู้นำต้องเข้าไปข้างหน้าสนามรบ
<laughs> ประกันไม่จริงไหมล่ะ
เยอะไป
<laughs>
เอาละครับมีเวลาสี่นาทีในการชิงธง ลูกทีมมีกันสี่คน
ไปบุกเพื่อนไป
ตะโกนทำเหี้ยอะไร
อ่าเราไม่ต้องอินกันแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมได้สว่านมาครับสิ่งที่ผมจะทำคือเจาะบ้านประตูสีแดงให้หมดครับ เอ
ครับสิ่งที่ผมทำคือไม่สนครับ อยากเจาะอะไรเจาะไปครับ
เล่น นี่นะเล่นด้วยสมองน็อต ฝั่งกูเล่นด้วยสมอง
เราสายวิ่งอยู่แล้ว
วิ่งไม่ตายอะครับน้อง
ไม่รู้อะโล่ง
เจาะครับเจาะครับ <laughs> กูเจาะครับตอนนี้เอ้ยอย่ามายุ่งกู ได้ระเบิดมาว่ะ ได้ระเบิดมาว่ะน็อตเฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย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  เอออย่าให้มันมาถึงฝั่งเรา ฉันเป็นดังบูมเมอแรงโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมึงจะไปไหนครับ ตอนนี้นะครับต้อง เล่นกันแบบสุขุมรอบคอบนิดนึงเฮ้ยตัวชมพูแม่งกันผมว่ะโอ้โห
อะไรนะ อะไรนะ
โอ้แม่งเรียกเบเว้ย
นี่ไง ป้องกันเพื่อนเพื่อนไปเร็วเพื่อนจะถึงแล้วเพื่อน
เฮ้ย
<laughs> กลับมาเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
โอ้
อันเดียวอันเดียวน็อต
ย
เฮ้ยได้ไงวะ ผมก็ลืมดูเลยครับเฮ้ยไอ้น็อตมึงเอาไงนะ ไปไหนอ่ะ ไปด้วยดิ
จริงป่ะ
เฮียแม่งมีปืนนี่มา สงสัยเราจะต้องทำเกมบ้างนะครับ โอ้โห
นี่จะไปไหนทำเกม นี่
ไปไหนไม่รู้ครับเอารองเท้าก่อนครับ ขอบใจทุกคนป้องกันไว้ ทุกคนเราได้ธงแล้ว
เฮ้ย ฆ่ามัน
หนึ่งแต้มตัดมาดิ อะไรไปไหนมึงอะมึงจะไปไหน ติ๋มไอ้ติ๋ม
มีมีเกาะหน่อยทำห้าว
ไปแล้วครับธงครับ ออกประตูหน้าเลยโอ้ยสัตว์ยังโหด คิดว่าได้ธงเดียวแล้วเหลิงอะน็อต โอ้ยสัตว์
อุ้ย
อะไรอัศวินกลาดิเอเตอร์
อะไรอะไร อะไร อะไร หมดไร อ่า
อะไร
อ่า
เดี๋ยวให้พวกกูจัดการมึง ไอ้สัตว์
เราเป็นเราเบาแดงอยู่แล้วเรายอมได้อยู่แล้ว
ไม่ถึง
มึง
เฮียน็อต
เราสละชีพเพื่อชาติอยู่แล้วอะเราเบาแดงอะ
เบาแดงเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
กูควบม้าไปเลยไอ้เหี้ยมันแย่งกู อะไรครับ เพื่อนกูไปแล้วครับ ขี่ม้าไปแล้วครับ คุ้มกัน
เชี่ย
คุ้มกันอย่าให้มันถึงตัวท่าน <laughs> อย่าให้มันถึงตัวท่านไปสิท่าน
ไปไหนไอ้เหี้ย
ยังอยู่เว้ย
แทงไม่ไอ้เหี้ยมาตายตัวไม่ตาย
ไปไปเอ้ยอะไรครับน้องเทพสงครามอื้อ
ไอ้ไม่มาเกิดแต่ฝั่งนู้นนะ
ไอ้เย้ย อะไรครับมาทำไมครับน้อง แทงก่อนครับทีนึงสละชีพไปเพื่อนแทงต่อ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวทมนต์ แค่นี้ defense ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องบุกแล้วเฮ้ย ฆ่ามัน
เออไป
เฮ้ยโอ้โห มันมี barrier ด้วย
ไปคุมเพื่อนหน่อยเร็วคุมเพื่อนหน่อย
แทงมันดิเออ บุกไป เดี๋ยวพี่คุ้มกันน้องเองคามิคาเซ่
นี่อะไร
ไปแล้วครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามัน
คุ้มกันมันดิเพื่อน
ฆ่ามัน
คุ้มกัน
ฆ่ามันเอ้ย ไปแล้วกูไปเองสัตว์ อะไรครับน้อง
อะไรเรา มีเกาะมาห้าว
ดาบยาวกว่าว่ะก่อน <laughs> ตู้วัน
เชี่ย
ชนะสองเกมทีมสีฟ้าแน่จริงๆมันต้องมีทีมเวิร์กนะครับเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ในเกมนี้ สถิติ
ดูการฆ่าด้วยสามสิบแปด
ไม่มีประโยชน์ครับ
เทพสงครามตัวจริงคือใคร
ไม่มีประโยชน์ครับให้ดูตัวนี้ครับนี่คือเหรียญทองชนะนะฮะคุณค่าเยอะแต่เพื่อนคุณตายเยอะกว่า นะฮะเท่านี้ก็เป็นอันว่าแพ้สองครั้งติดแล้วอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเทพสงครามใช่ไหมฮะ ให้คุณเลือกโหมดที่คุณคิดว่าคุณน่าจะชนะผมได้นะฮะแล้วลองเล่นดู
มานี่เลย soccer เลย soccer soccer มาเรื่องกีฬาไม่มีแพ้บอกเลย
ได้เลยครับ
ไม่มีแพ้ทีมแดงเหมือนเดิมด้วย
ผมจัดให้ครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาการเรียน
ไม่พูดไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเล่นเลยไม่พูดแล้ว
ลูกบอล ตัดแม่งก่อนเลย เฮ้ยบุกเลย
อะไรจะง่ายขนาดนั้นไปเพื่อนไป
ไปไหนคะไปไหนกันคะ ทุกคน
อะไร
<laughs> สีฟ้ามาครับเกิดแล้วแทงครับโอ้ยเชี่ยตายก่อนเลยเฮ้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 ย อย่าให้มันไปใกล้โกเรา ควบม้ามาทำไมครับ เฮ้ยทำไมเงียบๆอ่ะตาเนี้ยไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เฮ้ยใช้สมาธิอยู่ อะไร
ใช้ทำไมครับบึ้ม เอาเลยพวกเราโกโล่งแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่กลัวพวกมินเนี่ยนมึงหรอก อ่ะยังไงครับยังไงครับ เฮ้ยโอ้ยเลเซอร์
ไปครับไป ไปไป
ไปด้วยดิไปไหน กูคายเขียวก่อนไอ้เหี้ยมันยิงจังเลยเนี่ยฮะ คอร์สโบเหรอ แทงมัน เฮ้ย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 บอลมาที่ผมครับเลี้ยงไหมครับ ไอ้น็อตมึงโดนมินเนี่ยนกูไล่แทงนะมึง ไอ้โกอยู่ทางนู้นไอ้ห่า ตอนนี้นะครับพลังพยายามพาเอ้ย แทง เฮ้ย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 
ไปไป เนย์ม่าเนย์ม่า
เนม่ามสิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แม่งเลี้ยงยาก ตอนนี้สกอร์ยังศูนย์ศูนย์นะครับ ถือมุมแมลงไปก่อนนะอันหนึ่งนี่มุมแมลง มุมแมลงมุมแมลง โอ้ยขี่ม้าด้วย ขี่ม้าแล้วมีบาเรียด้วยนะ แทงครับ double kill
ยิงมันเพื่อนเออ
นี่ไงครับยิงมัน ยิงมันครับแทงมันครับแทงมันครับไล่แทงมันครับเฮ้ยเฮ้ย go เฮ้ย
ยังยังบอลยังไม่จบ
ไม่เป็นไรเว้ยน็อต กามิกาเซ่แม่งเลยเออเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ้มกูเลี้ยงเองมึงเอาไป ไหวปะวะ สงสัยจะไม่ไหวมั้งครับสีแดง
เฮ้ย
เกิดเด็กเกิดกูฟีดให้กูฟีดให้มึงเลี้ยงเข้าไปเลย มึงเลี้ยงไปไหนเนี่ย เสียของว่ะ แทงแทงสองเม็ด เฮ้ยไม่แฮตทริก
ไปไปไปไอ้แดงความหวังอะ
ไม่ให้ไปเว้ย แทงไปเลย อื้ออื้อ กูฆ่าให้หลายตัวเนี่ยยิงยิงยิง ยิงแม่งใส่เอ้ยอย่ายุ่งกับกู ยิงแม่งยิงแม่ง โอ้ย
เอาหน่อยดิ
ผมมาทั้งทีมเลยเหรอนี่ล่ะ อาจจะมีสามนะครับเนี่ยปิดเกม
บอทเอาเอาเลย
เอ้ยโอ้โหยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โหน็อต
บอทกระจอกจังวะ
เฮ้ยอย่าไปโทษบอทค่าห้าสิบเอ็ดอะ
ดูดิโอ้โห
อะไรมึงมึงจะแบมือไปไหนไม่มีอะไรมึงดูเลย นี่ครับเทพสงครามห้าสิบเอ็ดอย่างนี้เรามาตัวตัวดีกว่าไหม
ให้มันรู้ไปตัวตัวบอทไม่เกี่ยว
จะได้ จะได้ไม่ต้องไปโทษใครอีก
วัดวัดกันไป กดมา
เอาบอทออกไปเลยครับโหมด Gladiator ใครที่ยืนอยู่ในวงสีทองได้นานที่สุด ชนะไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างตัวต่อตัว
มา
คุณผู้ชมเป็นพยานนะครับว่าผมชนะมาสามเกมรวดแล้วและผมก็ยังมุ่งมั่นชนะต่อไปด้วยฝีมือของผม เนาะเทพสงคราม
บอททั้งนั้นเลยที่ชนะได้
มึง ถือดาบเลเวลสองครับ เข้าไปก่อน อัพเป็นเลเวลสามสิครับ ดาบแดงสัตว์เฮ้ยอะไร อะไร ฟันก่อนได้เปรียบ ยืนนิ่งๆให้แต้มมันขึ้น อะไรครับถืออะไรมาแล้วน่ะ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ มึงอะโดนไอ้น็อต เฮ้ยเทพสงครามเงียบแล้วนะทำไมเงียบตั้งแต่ต้นเกม
มันก็เพิ่งเริ่มปะวะ
มีอะไรก็เอาเข้ามาเลยครับขี่ม้ามา ไอ้แม่งเก็บบาเรียด้วยสัตว์ มึงเก็บไปเลยมึงเจอนี่กู คอร์ดโบ
อย่าแน่งๆเชว
เก็บบาเรียไปหมดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
จะไปเอาม้าใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
ม้าใส่ลุงด้วย
เก๋าเจ้งอ่ะ
ฮะ
โอ้โห เชี่ย
ฮะ
ครบเครื่องเลยนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ไม่เหลืออะไรให้กูเลยเหรอนี่ไงนะมึงฮะ มึง อะไรกูรู้ว่ามึงมีปืนน็อตกูรู้
แล้ว
ทำอะไรไม่ได้ <laughs> มาครับ มาครับอาธรรมเหรอธรรมะจำ
ฮะ
สัตว์ ด่านนี้มีเหรอมันต้องกับมิกาเซ่แล้วล่ะ ไม่ไหนมึงมานี่เลย
มันใช่ตัวจริงไหมล่ะนี่ระเบิดอ่ะ อือ
อะไรคะ เล่นอะไรคะ เบบีเบบีเล่นอะไรคะ เล่นอะไรคะมึงมึงบ้างแล้วมึง อ่ะ
ของดี ของดีที่คุณคู่ครัว
เอ๋ คู่ครัว
หืม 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 หืม
หือหือ
หืม
โอ้ย
คือเพื่อนๆเป็นพยานนะครับ
สัตว์
เพื่อนๆเป็นพยานนะครับ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้แต่ของเหี้ยๆ
อุ้ยของดีจัง อุ้ย
นี่รถสัตว์มึงของดีเหรอ สามสิบวิครับ
ปล่อยยืนไปก็ได้มั้งสามสิบวินะ
แล้วแต่
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ยเหี้ย
ปล่อยยืนไปก็ได้มั้ง
นั่นแน่ เฮ้ยนายอย่าต่อเราเด็
ฮะ ปล่อยยืนไปก็ได้มั้ง เพื่อนๆเป็นพยานนะครับ
เหี้ยนะ ตายเหี้ยมึง
เอาอยากยืนให้ยืนเอาอยากยืนให้ยืน
นั่นไอ้เหี้ย
พูดได้เพื่อนๆเป็นพยานนะครับ เทพสงคราม คิวสิบห้าตายห้าคิวสิบสามตายสิบหก
บึ้นบึ้นเป็นพยาน
เพื่อนเพื่อนเป็นพยานนะครับ เฮ้ย
แน่มากน็อต
คือไม่รู้จะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเป็นเบรนเป็นไหมนะครับ
เล่นโหมดนี้ดีกว่า
อืม
สุดท้ายนะ
<laughs>
คล้ายๆกัน
อ่า
แต่ต้องฆ่าเท่านั้น
ไม่เอาบอทด้วย
ไม่ต้อง
Two, one.
เพื่อนๆเป็นพยานอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเอาตายาหม่องตาถ้วยทองก่อน
Real
บาย
คือจะหนีใช่ไหม
<laughs>
คือจะหนีใช่ไหม
เฮ้ยรุ่นนี้ไม่หนีเขาเรียกเทคนิคแท็กติก
Savior takes the lead.
<laughs> เพื่อนๆเป็นพยานนะครับโอ้เกิดไกลจังเลยเนอะ
โอ้ยอย่างเกรียนอ่ะ
เพื่อนๆเป็นไปเอ้ยโล ฉันไม่รีบ ฉันเดิน โอ้มาแรงใช่ละ อะไรคะ
Skills takes the lead.
เอาเปลี่ยนอาวุธเหรอคะเจาะอันนี้ อย่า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  เฮ้ยเฮียโดนเปลี่ยนอาวุธ มือ
เอ่อ ถ้าพูดถึงตอนนี้ นดก็บอกว่า
จูล่งขี่ม้าไป อืมเติม speed เข้าไปครับมึงหนีกูทันเหรอ
ไม่ว่าจะจู่ลงหรือจะจู่ลงไม่ลง
เออลงไว้ล่ะมึงไอ้เย้ย
ไม่รู้ลงไม่ลงแต่ตอนนี้
มาครับ speed เต็มร้อยครับ อะไรคะโอ้โหเล่นแรงเล่นแรงมากเลยนะเราอะเอ๊ะเล่นโอ้จูล่ง
<laughs> อืม
มิเนียนปกป้องข้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันกูดิ มิเนียนมึงไปไหนหมดเนี่ย <laughs> อะไรข้าข้าปกป้องตัวเองได้เนี่ย
<laughs> เชี่ยเกิดไกลจังวะ
เขาเกิดมุมซ้ายเราก็ไปอยู่มุมขวาแล้วให้มิเนียนเรายืนกัน
อืม
อืม ปกป้องข้าด้วยโอ้โหน็อตเจอเบก็ตายแล้วอ่ะจะมาถึงเราไหมอ่ะ
โอ้โห
Please.
เออ
เชี่ย
มิเนียนแม่งดันไม่ให้กูเดินด้วย <laughs> มิเนียนดันไม่ให้กูเดิน
โอ้ยอนาถชิบหาย
อ๋อแต่ประเด็นคือต้องฆ่าเว้ยแต้มถึงจะขึ้นเว้ย
ใช่ มันจะมาหนงมาหนีอะไรตลอดกาลหรอ
เฮ้ยลุยมันเว้ย
อืมพูดถึงเราหนีก็ได้นะ
ไอ้ตอนนี้แต้มเราก็นำอยู่
<laughs> นะให้พูดใหม่
อะไรครับ จิ้มสิครับ เอ้ยจะเอาปืนเหรอ นายจะเอาปืนเหรอ
Seconds left.
โอ
อืม้
ย เออว่ะเข้าใจโหมดผิด เพื่อนๆเป็นพยานด้วยนะ
สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่นะครับสามสองหนึ่งแล้วก็ศูนย์ เพื่อนๆเป็นพยานนะครับ
ไอ้เหี้ยเข้าใจผิดเดี๋ยวตัดคลิปส่วนนี้ออกไป
ไม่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  คือก็หนีจนไม่รู้จะหนียังไงแล้วอะ เหรียญทองอะ
ถือว่าเป็นการแนะนำเกมให้ดู
อ่า
แต่ว่าเราชนะไปสามครั้งไง
ให้มันรู้คลาส
เดี๋ยวกลัวเขาจะเสียหน้าจริงๆก็เป็นเป็นความตั้งใจของผมนะครับที่ให้เขาชนะสองครั้งสุดท้ายเขาจะได้รู้สึกว่าเขายังมีที่ยืนในสังคม
คือจริงๆเราเราไม่ต้องพูดอะไรกันมากคือ
ก็ถือว่าผมชนะสามครั้งแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเป็น
เชีย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหลบที่ไหนได้เนี่ย ไอ้สัส